คิดอยากกินข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุก เครื่องแน่นๆเลยจ้ะ มึงแน่ผักกับกันหลายๆ เครื่องสมุนไพรก็หอมๆ ผักก็งามๆ เบิ่งค่ะ เอาไป ไปเฮ็ดเถาะ ใส่เกลือจักหน่อย น้ำตาลลงไป กระเทียมตำลงไปเลย ใส่น้ำปลาร้าต้มสุก ผักสมุนไพรที่เราเตรียมไว้เอาใส่ลงไปเลยจ้ะ จ้า เอาปลาดุกลงก่อนจ้ะ ตักฟองอากาศออกก่อน ทอดบักพริกตำก่อนเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ ใส่บักพริกทอดลงไปจ้ะ คนเบิ่งเนื้อปลากันนะจ้ะ ใส่ผักเลยจ้ะ ปาดหอมมาเลย ไปใส่ข้าวปุ้นกันจ้า แซ่บ